Lisa Effect พอลิซ่าเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเนี่ยสะเทือนทุกวงการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลาลิซ่า ซิงเกิลเดี่ยวเพลงแรกของเธอ โดยมิวสิกวิดีโอเนี่ยได้มีการสอดแทรกความเป็นตัวตนของลิซ่ากับวัฒนธรรมไทยไว้มากมาย อย่างเช่นการใส่ชุดไทยพร้อมกับชฎาสีทอง โดยสำนักข่าว South China Morning Post เนี่ยได้มีการรายงาน ว่าหลังจากการปล่อยเพลงไม่นานก็พบว่าความต้องการชุดไทยเนี่ยได้เพิ่มขึ้นทันที โดยเฉพาะชุดไทยผ้าไหม รวมถึงอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิซ่า นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้รับรายงานจากผู้จัดคณะทัวร์ว่า มีนักท่องเที่ยวเข้ามาสอบถามและให้ความสนใจอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ลิซ่าทำให้ไทยฟู้ดเป็น Talk of the Town ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์เพียงแค่ลิซ่าเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งว่าชอบกินมาก ก็ทำให้คนแห่ไปกินตามรอยลิซ่าจำนวนมาก จนทำให้มีการส่งออกสินค้าเหล่านี้ไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ข้าวไข่เจียวราดด้วยพริกน้ำปลา โดยลิซ่าเนี่ยได้มีการโชว์ฝีมือการทำอาหารจานโปรด ฉลองรางวัลขึ้นแท่นศิลปินเคป๊อปหญิงคนแรก ที่มียอดสตรีมมิ่งบน Spotify ทะลุมากกว่า หนึ่งพัน ล้าน จากเพลง Money ด้วยเมนูข้าวไข่เจียวราดพริกน้ำปลา ชาไทยไปเวทีโลกด้วยเมนู Thai Up the World by Lisa ลิซ่าเนี่ยได้มีการ collab กับเอราวอนร้านค้า high-end สินค้าออร์แกนิกของสหรัฐ และได้มีการรังสรรค์เมนูชาไทยของเธอขึ้นมา โดยราคาแก้วละ สามร้อยแปดสิบ บาท นอกจากนี้ค่ะยังมีเจวันน้ำเต้าหู้และร้านเหลาเหลาร้านที่ลิซ่าเนี่ยไปกินแค่ครั้งเดียว แต่กลับได้รับความนิยมจนกระทั่งถึงตอนนี้เลย ซึ่งร้านเหลาเหลาเนี่ยก็ยังได้มีเมนูของลิซ่าขึ้นมา เพื่อให้แฟนๆเนี่ยได้ไปกินตามรอยลิซ่ากันค่ะ พาไทยดีไซเนอร์ไปเฉิดฉายในระดับโลก อย่างเช่นแบรนด์พิพัชรา ที่ลิซ่านะคะได้ใส่แบรนด์นี้เนี่ยไปในงานโมนาโค เอฟ วัน Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แบรนด์กระเป๋าบอย ที่ลิซ่าเนี่ยใส่ในรายการ เอฟ วัน Miami Grand Prix สองพันยี่สิบสี่ แบรนด์อาซาวาที่ลิซ่าเนี่ยใส่ในมิวสิกวิดีโอเพลงลาลิซ่า แบรนด์คณาพจน์ที่ลิซ่าเนี่ยใช้ในคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ซานฟรานซิสโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่องเที่ยวไทยมาแน่ด้วยพลังของลิซ่า อย่างเช่นเยาวราชสถานที่ถ่ายทำเพลง Rockstar ซีรีส์ The White Lotus ที่ถ่ายทำที่สมุยและภูเก็ตของประเทศไทย โดย ซี อี โอ ของ Minor เนี่ยได้มีการเปิดเผยว่า โรงแรมในเครือของเขาเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำถึง สี่ แห่ง และก็ได้รับอานิสงส์เต็มๆ เพราะว่ามียอดจองโรงแรมเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าหลังจากที่ซีรีส์เนี่ยได้มีการ on air นักท่องเที่ยวก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ค่ะ Lisa Effect เนี่ยก็ยังสะเทือนไปถึงวงการอาร์ตทอย ซึ่งพาให้ราคาของราบูบูเนี่ยพุ่งขึ้นไป to the moon